สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ มื้อนี้ก็ตามต่อ ปู่หนองหานนะครับเนาะงวดที่แล้วเข้าศูนย์สาม สามศูนย์เต็มๆครับงวดนี้มาตามต่อได้ เอฟ ซี ครับ มาเพิ่นสิได้ตัวใดครับไปฟังจากปากของปู่เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ เอาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับไปเข้าไปฟังปู่เพิ่นสิบอกฟังครับว่า เพิ่นได้ตัวใดแล้วนะครับงวดนี้ครับ
เอาอย่าง
ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่
ครับกราบนมัสการครับปู่
โอ้คงยินข่าวว่างวดที่แล้วปู่หนองหานของเฮาเนาะค่ะ งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งบนทั้งล่างบ่ค่ะปู่
เข้าทั้งบนทั้งล่างนะอ้าวขอเจริญสุขเจริญพร ที่โยมมานี่ก็รู้สึกว่าหลวงพ่อก็ดีใจมากเขามาสร้างวัดสร้างวาด้วยถ้าหากร่ำรวยถ้าหากไม่รวยก็เป็นสิ่งธรรมดาก็มาเยี่ยมมายามธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
มาแวะมาดูหลวงพ่อว่าอยู่นี่เป็นไงเนาะ วัดหนองหาน หลวงปู่หนองหานเนี่ยเป็นไงเนาะ
ค่ะ
ขอจังเลยก็ ยังว่าแล้วมันก็ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าญาติโยมก็มาเยี่ยมมายามก็ดีแล้วเรียกนี่ก็ใครมักสูตรไหน
อืม
ก็ได้แต่ความฝันนี่มันก็ฝันหลายอย่างฝันเห็นพระเห็นสงฆ์เห็นครูบาอาจารย์
เห็นปู่สร้างหยังค่ะตอนนี้
ฝัน เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรสร้างว่านึกว่าจะสร้างกำแพงรอบวัด
กำแพงบ่มีบ่ค่ะปู่
เอออีกอย่างหนึ่งก็ว่าจะซื้อที่ดินไทย ขยาย เพราะว่ามันมันมันไม่มันไม่ถึงหกไร่
แคบบ่ค่ะ
อีกว่าจะสร้างกำแพงด้านทิศตะวันตก
อืม
เอ่องบไว้ประมาณจากแสนสองแสนไม่รู้รู้ไม่บอกไม่ถือก็ถ้าหากร่ำรวยเนาะ รู้สึกว่าญาติโยมมาวันนี้ก็ดีใจมาร่ำรวยก็ใครมักอะไรก็ตาม
อ่า
วาสนาดวงชะตาหลวงพ่อก็ไม่ใช่เพราะอรหันต์พอแต่เพียงแต่ บอกโยมได้บางงวดก็ถูกบางงวดแต่แต่เคยที่ผ่านมาก็ มันก็ถูกมาหลายงวดแล้ว เนาะ
อืมถูกมาหลายงวดแล้ว
ถูกมาหลายงวด เออ
เป็นนิมิตบ่ค่ะปู่
ตั้งตั้งแต่งวด มันก็เป็นหลักสูตร ตามหลักหลักสูตรนิมิตก็จริงแต่ความฝันเข้าก็ตีเข้ากัน แล้วเข้ากับหลักเลขหลักสูตร เข้ากับหลักสูตรแล้วก็ตีเข้ากัน แต่ละงวด ฝันแล้วก็ตีเข้าใส่หลัก ดึงออกมา ในสูตรหกตัว มันนี่มันก็หลายงวดแล้วละงวดนี้งวดที่ งวดที่ห้า งวดตั้งแต่งวดอันสามห้าก็ถูกแล้วหกแปดก็ถือห้าเก้าก็ถือ สามศูนย์ก็ถือสี่งวดงวดที่ห้านี่แหละ
อืม ว่างหัน โอ้งวดที่ห้าแล้วค่ะเอฟ
อ่างวดที่ห้านี่ก็งวดก่อนก็ปล่อยให้สามศูนย์
ซี
โอ้
แล้วก็แปดศูนย์
ค่ะ
อืม
แต่ก็นึกว่าเอ้าแปดศูนย์มันออกได้ไหมก็เลยว่าโอ๊ยเอาไม่ต้องเอาก็เลยปล่อยตั้งแต่สามศูนย์ฝันเกี่ยวทางบ้าน
ครับ
งวดนี้ก็เกี่ยวทางบ้านอยู่ ฝันฝันว่า เขา เขามาขออยู่ด้วยอยู่ที่บ้านหลวงพ่อ บ้าน
ครับ
บ้านไหนก็ช่างอยู่ที่บ้านหลวงพ่อบ้านโยมนะ
ครับผม
ค่ะ
แต่บ้านเกิดแหละ
เป็นบ้านเกิด
เขาเขามาเขามาเอาขันห้ามาขัน ขันหนึ่งแล้วก็มีโยมสองคน
อืม
เอาขันห้ามาขออยู่ด้วยนะว่าซั่นเด้โอ้อยู่ก็อยู่ตัวซั่นดอกมาสองคนโอ้ยอยู่ขอพักผ่อนด้วยว่าซั่นเด้เอาขันห้ามาขันหนึ่งเราก็มามีสองคน
อืม
แล้วก็มีญาติโยมหลาย แล้วก็
อืมมีมีทะเบียนบ้านบ่ค่ะ
ทะเบียนบ้านก็อยู่บ้านนี่แหละแต่ว่ามันก็
จำไม่ได้
เออมันก็ทะเบียนบ้านมันก็ มันก็เป็นอัน หนึ่งศูนย์สามแหละแต่ก่อนเนาะเลข
ครับ
โอ้หนึ่งศูนย์สามเลขที่บ้าน
ที่บ้าน เออแต่ก่อน เลขที่บ้านเลขที่บ้านแต่ก่อนอันนี้ไม่แต่ก่อนมันมันมันฝันเกี่ยวบ้านอยู่
อ่า
อันนี้นี่ไม่เอาอีกหรอกเพราะว่ามันมันฝันเกี่ยวงวดก่อนมันถือไปแล้ว
ค่ะ
โอ
ค่ะโอ้มันถือไปแล้วค่ะอืม
อ่างวด้ก่อนถือไปแล้ว ฝันว่าไปเยี่ยมบ้านยายก็ป่วยแล้วก็
อืม
ไปไปอยู่ที่หนองหาน
ค่ะ
ยายก็ป่วยแล้วไปขึ้นบ้านแล้วก็มีโยมเยอะ ก็เลยบอกหลานหลานมาเยี่ยม
อืม
เลยว่าศูนย์สามนะ
ค่ะ
ระวังนะเลขรถมันก็ยี่สิบมันเลขรถของมันยี่สิบ มันมาเยี่ยมอยู่ละเลยบอกว่าหลวงพ่อไปบ้าน มันก็เลยว่าศูนย์สามมันซื้อไม่กลับไม่รู้ไม่รู้นะมัน
อืมค่ะ
อ่าบางงวดนี้ก็เขาฝันว่าเขามาขออยู่ด้วยอยู่บ้านนะบ้านที่เกิด
อืม ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
บ้านเกิด อ่ามีโยมสองคนมาเอาขันห้ามายกขึ้นเอ้าทำไมจึงยกขันห้าขึ้นอ๋อยกขึ้นขันห้าขันหนึ่งมีโยมสองคนแล้วก็มีพระมีโยมเยอะเอ๊ะ หลวงพ่อก็เลยมาสังเกตว่างวดนี้ก็เลยเป็น หลักของมันหลักสูตรของมันนะ
ค่ะ
หลักสูตรของมันก็มี เก้าศูนย์สองสามห้าหกหลักสูตรของมันเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
สองสามห้าหกสูตรของมันนะหกตัว
สองสามแล้วก็มีห้าหก
ห้าหก ขยายออกมาก็เป็นสองห้าสองเก้า เก้าห้า ห้าหนึ่งห้าห้าสองนี่เหรอ
สองห้า
สองห้าสองเก้า
ค่ะ
เก้าห้า ห้าหนึ่งห้าศูนย์ เท่านี้แหละ พอขยายออกมาแล้วอยู่ในหันแหละหลักของมัน แน่นอนเลยแต่ว่าเด่นเด่นแน่นอนคือสองห้าห้าสอง
อืม อืม
สองห้าสองมันเข้าหลักหรือจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
มันเข้าหลัก
เข้าหลัก
ค่ะตรง
แต่หลักสูตรของมันก็เก้าศูนย์สองสามห้าหก
ตรงกับความนิมิตเนาะค่ะเนาะ
หกตัว หลักสูตรเนี่ยสูตรเลขเนี่ย
ค่ะ
มีหกตัวแต่ขยายออกมาอีกก็เป็นสองห้าสองเก้า เก้าห้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
โอ้อันนี้คือ ร่วมสูตรกับนิมิตบ่ปู
มีแหละนิมิตออกมาเพราะว่าฝันเกี่ยวสันก็ตีออกมาเข้าเข้าหลักหลักสูตรของเลขหกตัว
ค่ะ
ขยายออกมา
ครับ
มันมีเลขหกตัวสูตรสูตรของมัน
อืม
ครับผม
งวดก่อนก็เข้าเข้าสามศูนย์
อืม
งวดนี้ก็จะเป็นสองสองเก้าสองห้าเก้าห้าห้าหนึ่งห้าศูนย์เลขมีแค่นี้
ครับ
นอกจากนั้นไม่มี
โอ้ต้องอยู่ในวงนี้แม่นบ่ปู่
ในวงนี้
ไม่มีในนี้อย่าซื้อ
เออไม่มีออกนอกนี่ไม่มีเลยนี่หลักของมัน
โอ้
ครับปู่ ครับผมครับครับ
หลัก
ค่ะ
อืม
หกตัวขยายออกมา
ครับ
เออ ขยายออกมา
ครับ
อันนี้เลขที่บ้านนะไม่แต่แต่ก่อนเลขที่บ้าน แต่มันจะออกนี่แต่ว่าเป็นเลขที่บ้านนะ
ครับผม
ฟันเกี่ยวแต่ว่าตีออกมาตีออกจากหลักนั่นนะ
ครับ
เก้าศูนย์สองสามห้าหก
ค่ะ สาม
เลยตีเป็นสองเก้าสองห้า ห้าศูนย์
ครับผม
ห้าหนึ่ง
นี่ละ ห้าหนึ่งนี่มันก็แถมไปแบบว่าศูนย์กับหนึ่งตัวเดียวกันนะแถมออกไปคือ
ค่ะ อืมค่ะ
ตัวสำคัญของมันคือสองห้า
สองห้า
สองเก้าเท่านั้น
สองห้าสองเก้า
เลข
นะวงกลมอีกนะ
โอ้เพิ่มสองเก้าเนาะค่ะคือตัวสำคัญเหลือก็เป็นตัวรองบ่ค่ะปู
เออ เออใครจะ เออ
อันนี้เป็นตัวสำคัญเนาะ
โอ้
ตัวรอง
ค่ะเนาะ
ปู่น้องนั้น
บนล่าง
ป๊าดเขามาสี่งวดแล้ว
ถ้าซื้อนอกนั่น ไม่มีในหลักสูตรหกตัวนี่จ้างก็ไม่ถูก
โอ้
รับรองเลยงวดนี้
ค่ะเอา
คือคือห้าศูนย์กับห้าหนึ่งนี่คือแถมเหรอครับปู่
มีแถมแต่ว่าตัวจริงของมันสองห้าสองเก้า
แถม ครับ
ค่ะ
จะกลับไว้กับเก้าห้าก็ลอง
ครับ
ค่ะ
ตัวจริงของมันสองห้าสองเก้าเท่านั้น
โอ้ สองห้าสองเก้า
ค่ะ
ตัวรองเก้าห้าห้าหนึ่งห้าศูนย์ลอง
อืม
ครับผม
สองสองห้านี่ก็ ใครจะวิ่งอะไรก็ตามก็มีแค่นี้เท่านั้นญาติโยมทั้งหลายที่มาวันนี้ก็หลวงพ่อก็มีอะไรให้มีแต่โชคลาภร่ำรวยใครอยาก ร่ำรวยก็ดูเอาเลขหกตัวขายขายออกมาหรือหลวงพ่อขายออกมา ไม่ถึงตัวก็ก็แล้วแต่ดวงดวงของแต่ผู้จะซื้อ
ค่ะ แล้วแต่สิตีเบิ่งเนาะปู
หรือผู้จะซื้อในหกตัวจะขยายเอาเองก็แล้วแต่ แต่หลวงพ่อขยายมาได้แค่นี้ขยายออกมาได้
ค่ะ
ได้สองห้าสองเก้าเก้าห้าห้าหนึ่งห้าศูนย์
ครับ
ค่ะ
เด่นสองห้าสองเก้าลองเก้าห้าห้าหนึ่งห้าศูนย์ คงเขาจะเข้าใจเด้อ
ค่ะ
ครับผมเข้ามากี่งวดแล้วครับปู่เนี่ย
งวดก่อนก็ให้โอ้ยมันงวดที่ห้าเนี่ย
งวดที่ห้า
งวดที่ห้า
งวดที่ห้าเข้ามา
อ่
โอ
ตลอด
าค่ะ
้
ฟังถ้าเข้างวดนี้เข้าไปตลอด
ครับผม
อืม
อืม
เข้ามาตลอดนะครับปู่เนาะ
เขาตลอด
งวดที่ห้านี่ค่าเนี่ยงวดสี่งวดผ่าน
ครับ จะได้ม
ค่ะ
อืม
ีปัจจัยมาสร้างกำแพงนะปู่เนาะ
งวดงวดก่อนนั้นงวดก่อนไม่ชอบ
ครับ
ศูนย์แปดมันจะออกได้ไหมเลยปล่อยแต่ศูนย์สามมันก็ออกตรงเขียนให้คนศูนย์สาม ข้างบนเลยงวดนี้ก็เขียนให้เขาอีกสองห้าสองเก้าเด่น แล้วก็เก้าห้าก็ลองห้าหนึ่งก็ลองห้าศูนย์ก็ลอง แต่เด่นเด่นแท้ๆก็สองห้าสองเก้าจะกลับไม่กลับก็แล้วแต่บนล่าง
ครับผม
เออหลวงพ่อก็ไม่ใช่ว่าพวกอาหารแต่ว่า
อืม
หนองหาน
จ้าฝากขอบกราบขอบพระคุณ
หลวงหานหลวงพ่อหนองหาน ขอ
หลวงปู่เนี่ยค่ะเด้อ
เชิญญาติโยมถ้าหากว่ามีศรัทธา
ครับ ครับผม
จะสร้างอะไรอะไรก็ นำปัจจุปัจจัยมาหลวงพ่อก็จะสร้างเองถ้าถ้ามากๆนะถ้าไหนๆก็แล้วแต่ญาติโยมจะมีศรัทธา
ครับ
มาเยี่ยมมายามมีอะไรก็มาหาหลวงพ่อไม่เป็นไรหรอกเป็นเยี่ยมญาติเป็นสายพี่น้องกันขอเจริญสุขเจริญพรร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะทุกคนทุกคนเดุ้
สาธ
อ
ลืมลืมแวะนะ ผู้เฒ่าเสียเปรียบแล้วผู้เฒ่า
เอ้า
ครับ เอฟ ซี นี่ก็คือแนวทางของหลวงพ่ออ่าหนองหานเพิ่นเนาะครับเนาะหลวงปู่หนองหานเพิ่นก็ให้แนวทางมาตัวนี้นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับนี่ก็คือสภาพอ่าสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้เนาะครับเนาะก็ยังอยู่สภาพที่อ่าบ่ทันได้เจริญยังเป็นสถานปฏิบัติธรรมเก่าๆของเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นอยู่องค์เดียวครับหลวงพ่อนะครับเนาะอยู่องค์เดียวมาตลอดทั้งอ่าแอดมินกะผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาหาเพิ่นบ่ได้ขาดนะครับเนาะอยากให้อ่า เอฟ ซี ผู้สายบุญทั้งหลายอ่าผ่านไปผ่านมาก็แวะมีน้ำมีหยังมามื้อนี้ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อครับเด้อเพราะว่าอ่าบ่ได้นำอิหยังติดตัวมาถวายปู่เพิ่นเลยมื้อนี้ครับ เอฟ ซี ปกติพ่อไสวก็ไปไสก็บ่ค่อยขาดนะครับเนาะมื้อนี้เป็นหยังคือขาดปะครับ เอฟ ซี ก็ยังงงๆคือกันนะครับเนาะขาดหยังขาดน้ำบ่ได้ติดรถมา เอฟ ซี ครับขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเด้อให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาสำหรับแนวทางของปู่เข้าไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเด้อเพิ่นก็บอกไปตัวเน้นๆเนาะครับเนาะอ่าเน้นที่สุดของเพิ่นก็คือสองห้าห้าสองครับ เอฟ ซี ครับเอาขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยค่ะยังกุฏิก็ยังว่างอยู่ครับบ่มีผู้ใดอยู่นำเพิ่นบ่มีผู้ใดอยู่ได้เพราะว่ามันกันดารเนาะครับเนาะ เอฟ ซี กันดารก็บ่เคยย่างมาทั้งพีเทียครับมื้อนี้สิพาย่างมารอบๆก่อนเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเพื่อว่าสิได้ <coughs> ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งทั่วถึงทุกหม่องทุกบ่อนอ่ากุฏิศาลาอ่าที่หลวงพ่อเพิ่นอยู่อ่าเพิ่นนั่นนะครับเนาะพาย่างก็เบิ่งนี่ครับพ่อไสวครับมาเห็นอ่าด้านหลังของศาลานะครับกุฏิน้อยก็มีหลายเด้อครับ เอฟ ซี แต่บ่มีผู้ใดมาอยู่นำเพิ่นนะครับ เอฟ ซี ครับด้านหลังของเพิ่นนี่สิมีเป็นกอไผ่บ่ครับ เอฟ ซี นี่ว่ามันจอมปลวกไงไก่กาหน้าเหนียวนะครับเนาะอู้กอไผ่ครับกอไผ่ เอฟ ซี ครับนะครับสำหรับต้นไม้บัดนี้ต้นอันนี้เพิ่นนี่ครับกระเดาคันขีนินเพิ่นครับอยู่ด้านหลังครับ เอฟ ซี โอ้ยดอกผักกระเดาเพิ่นเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเป็นตาแซ่บให้นะว้าดตัวนี่นี่พ่อไสวได้ย่างมาด้านหลังเป็นโอกาสแล้วครับ เอฟ ซี ครับเอามีอืมครับเอาเอาเบิ่งคักเนาะครับ เอฟ ซี ครับเอาขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะส่วนตัวเลขก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ